เทคนิคพับเย็บปลายขาสั้น ขาสั้นเวลาเราเย็บเนี่ยมันก็จะยาก เราฉีกออกก็ไม่พอเนาะ เราก็มาดูวิธีเย็บกัน เราจะเลาะตะเข็บใต้ใต้ขาออกนะคะ เลาะออกให้เลยรอยชอล์กที่เราขีดไว้นะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็พับเย็บปกติ ขาสั้นผ้าธรรมดาพับเย็บใหญ่หน่อยนึง เพื่อที่เวลาลูกค้าใส่จะได้ไม่เจ็บนะคะ เย็บใหญ่ประมาณหนึ่งนิ้วก็ได้นะคะ พับเย็บไปปกติ ถ้าหากว่ารู้เทคนิคแล้วจะเย็บสวยนะ ถ้าหากว่าไม่รู้นี่จะเย็บยากนะคะ เนื้อผ้าจะย่น เย็บเสร็จแล้วเราก็มาเย็บ ตะเข็บที่เราเลาะออกนะคะ ตะเข็บใต้ขาเย็บไว้เหมือนเดิมแบบนี้ เสร็จแล้วไปโพงให้เรียบร้อยนะคะ โพงมาแล้วก็จะได้แบบนี้ เราก็จะคิ้วนะคะ คิ้วพับตะเข็บไปด้านหนึ่ง ด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อที่จะไม่ให้ตะเข็บเป็นสันกระดูกแข็งนะ เสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้เลยจ้า เพื่อนๆมือใหม่ลองทำกันดูนะคะ เย็บไปขาสั้นจ้าง่ายๆเลย